สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราก็มาถึง
น้อง
บ้านคุณฮอตเซียแล้วครับ
น้องกันน้องแก้มคุณพ่อล่ะ
นี่ครับบ้านคุณฮอตเซียเรามา
คุณพ่ออยู่ไหม
บุกรังคุณฮอตเซียแล้วครับ นี่คือบ้านของคุณฮอตเซียนะเที่ยวสะใจ
เนี่ยเที่ยวสะใจหน้าบ้าน
ครับ
โอเค
ยังไม่จูด บันทึกก่อนเนี่ย ครับ โอเคครับรถแกอยู่แกอยู่แน่นอนครับ นะบ้านคุณ ฮอตเซียเที่ยวสะใจ
ร้อนวะ บุกมาถึงได้ไงเนี่ย
ว้าวสวัสดีครับ <laughs> ครับคนฮอตเซียครับ
กะเซอร์ไพรส์ได้พี่
เราวันนี้เรามาบุกรังแล้วครับนี่ครับ
ปิดได้
<laughs>